ผมยก
ผมไม่อนุญาตท่านพูด ท่านจะไปอ้างอิงที่ไหนก็ไป เชิญออกห้องประชุมเลยครับ ผมเชิญท่านออกห้องประชุม ออกไปเลยครับ ตำรวจครับเจ้าหน้าที่ครับ คือ เขามีหนังสือมา ไม่ใช่ว่าคุณเป็นดาวสภาแล้วคุณจะไปทำอะไรก็ได้ คุณไม่คุณไม่ใช่คุณเป็นดาวสภาแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้ ผมทำตามหลักการเอาตัวออกไปเลย เจ้าหน้าที่เอาตัวไปเลยครับ เชิญครับ เชิญท่านออกไปเลยครับ เขามีหนังสือมานี่คุณไม่รู้เรื่องเหรอเราไปดูที่ คุณเอาไปดูดิครับ หลักการเรามี สภาเราต้องยึดถือข้อบังคับ มันมีหลักการอยู่ไงครับคุณจะมาเอาสีข้างมาถูได้ยังไง เขาทำหนังสือมาแล้วเข้าใจหรือเปล่า คุณก็ไปร้องที่ไหนก็ไปสิ ก็ท่านทำหนังสือมาเนี่ยท่านอุตส่าห์มาตอบตั้งสามกระทู้ เออถ้าถ้าท่านรัฐมนตรีคนอื่นไม่มานี่ คือท่านท่านออกไปจากห้องประชุมกับท่านท่านเชิญครับเชิญ
เรียนผ่านไปยังท่านประธานโดยที่ท่านประธานเนี่ยเอ่อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องชี้แจงแทนท่านรัฐมนตรีได้ไหมคะว่ามันเป็นเพราะว่าเหตุอะไรท่านมาตอบนะคะสามในสี่กระทู้และเหลืออีกแค่กระทู้สุดท้ายเท่านั้นท่านนั่งอยู่ตรงนี้แต่ว่าทำไมท่านถึงไม่ลุกขึ้นตอบทั้งทั้งที่ท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้ท่านจะเสียเวลาสละเวลาอีกสักสามสิบนาทีเนี่ยตอบเพิ่มให้พ่อแม่พี่น้องนะคะทั่วประเทศที่ตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนเรื่องปลาหมอคางดำอยู่ได้ฟังได้ไหมหรือว่าถ้าท่านไม่ได้เตรียมข้อมูลมาหรือว่าท่านมีเหตุติดขัดอันใดเนี่ยท่านชี้แจงได้ไหมว่ามันเป็นอะไรที่ท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วทำไมท่านถึงตอบไม่ได้ท่านประธานคะดิฉันอยากจะเรียนผ่าน ไปยังท่านประธานค่ะฝากถามท่านรัฐมนตรีว่ามันเป็นอะไรทำไมมันถึงตอบเพิ่มอีกสามสิบนาทีไม่ได้
ครับ
ฉันใช้สิทธิพาดพิงแล้วท่านตอบได้เลยค่ะ
ครับ เชิญเชิญนั่ง เดี๋ยวผมวินิจฉัยก่อนนะครับท่านท่านที่ท่านประท้วงผมผมวินิจฉัยก่อนนะครับ คือว่า กระทู้ถามเรื่องนี้เนี่ยนะครับของท่านณัชชาเนี่ย ท่านรัฐมนตรีว่าการมอบหมายท่านรัฐมนตรีช่วย ท่านท่านรัฐมนตรีช่วย นะครับท่านก็ตอบเป็นหนังสือมาว่าท่านติดภารกิจสำคัญที่ได้รับมอบหมายไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับขอเลื่อนตามขอเลื่อนการตอบกระทู้ถามตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับโดยมีหนังสือยืนยันเฉพาะกระทู้นี้ แล้วพวกท่านจะให้ผมทำยังไง พวกท่านจะให้ผมทำยังไงมันมีหนังสือ ไม่ท่านตอบสามกระทู้แต่กระทู้ที่สี่นะท่านก็ต้องไปภารกิจที่ได้นัดหมายล่วงหน้าไว้แล้วเป็นหนังสือมา ท่านณัชชามันเป็นหนังสือมาเขา
ท่านประธานคะ ดิฉันประท้วงอีกครั้งหนึ่งค่ะตามข้อบังคับข้อที่เก้าค่ะดิฉันไม่อยากให้ท่านประธานชี้แจงแทนท่านรัฐมนตรีเลยค่ะนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะนั่งเป็นหัวหลักหัวตออยู่ตรงนี้ค่ะ คือ ท่านจะไม่ลุกขึ้นพูดจริงๆเหรอคะว่ามันเป็นอะไรทำไมมันถึงตอบไม่ได้อีกแค่สามสิบนาที ถ้ามันยุ่งจริงเนี่ย นะคะ คือ
ท่านประธาน
มาตอบตั้งแต่เช้าแต่ไม่ตอบแค่กระทู้เดียวของท่านณัชชา
ท่านประธานคะ
ดิฉันว่ามันตลกค่ะ
ท่านประธานคะ
ท่านท่าน